สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามทางช่อง เลี้ยงเป็ดวิถีเกษตรนะครับผม กลับมา เจอกันอีกแล้วนะครับ กับอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้นะครับจะ มานำเสนอให้ชมกันนะครับ อันนี้คือเป็ดรูแองนะครับ หลายคนอาจจะเรียกเป็ดลุนดักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เลย เป็นเป็ด ที่ นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ผมอาจจะเป็นผู้ที่3ที่4ไปแล้วแหละ แต่ คนแรกที่นำเข้ามาเขานำเข้ามาจาก ต่างประเทศ นะครับ เป็ดตัวนี้รูปทรงจะคล้ายๆกับเป็ดมัลลาดใหญ่นะฮะ ดู แต่ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดก็คือ ดูดิครับ ท้องมันจะยานๆอย่างนี้นะครับ เหนียงมันจะยานยานอย่างนี้เลย นะครับ ดู มันเป็นเป็ดสวยงามครับ กินไข่ได้ กินไข่ก็ได้ ดูสวยงามก็ได้ ตอนนี้ก็กำลังไข่อยู่นะครับ นี่ กำลังหยอดมาแล้ว ที่วันละฟอง2ฟอง ครับ ไข่ก็มีคนจองเยอะอยู่นะครับ อันนี้ผมขายไข่เชื้อนะฮะ ที่ให้ท่านดูอยู่เนี่ย ขายไข่เชื้อฟองละ200 บาทนะครับ นี่ใครที่อยากได้ไข่เชื้อเอาไปฟักต่อนะ เป็นเป็ดสวยงามเป็นเป็ดแปลกๆแปลกๆนะครับ ดูนี่น้ำหนักตัวก็ น่าจะ3 โลกว่าครับ มันอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอย่างนี้เลยนะครับ ดู นี่ก็พื้นที่ที่เขาไข่ นี่เห็นไหมครับ พื้นที่ไข่ตอนเช้าวันนี้ก็ได้ขายไข่ไปแล้ว5 ฟอง นะครับ ก็อยู่นี่ก็ตัวเมียประมาณ5 ตัวนะครับ ถ้าไข่หมดทุกตัววันหนึ่งก็5 ฟองโอ้ทำมาได้หมดนะ ถ้ามันไข่ให้ผมนะ พอผมกำลังจะเก็บไข่ได้ขายดีๆ เอ้า เป็นไม่ไข่ซะอย่างนั้นก็มีนะครับ กลัวคนขายรวย ขออภัยนะครับ อาจจะจับกล้องยุกยิกยุกยิกหน่อย ใน เป็ดรูแอง นะครับ ที่ได้มาขังคอกในตอนนี้ มัน เชื่องครับ มันขึ้นไป ยันบนบ้านนะครับ มันไป ขี่รถอยู่นู้นในบ้าน นะครับ ไปกินอะไรอยู่บ้านอีก ก็เลยจัดให้มันเข้าคอกซะ ปกติผมก็ปล่อยอยู่ แต่ช่วงนี้หว่านข้าว นะครับ พอหว่านข้าวเสร็จก็ มันก็ไปกวนนาข้าวอีก ขัง ผมเห็นเขาขายอยู่ในกลุ่มคู่หนึ่งก็ 6,000 กว่าบาทนะครับ ดูท้องมัน เห็นไหมครับท้องมันจะยันยานอย่างนั้นเลย ท้องมันจะยันยานหน่อย อย่างเงี้ยครับ เรียกฟอร์มมันออกดี เนี่ยเห็นไหมครับอย่างตัวนั้นนะ ยานจนมืนมันเมื่อยอ่ะ แต่ มันจะออกฟอร์มที่อายุ1 ปีขึ้นนะฮะจะสมบูรณ์ นี่ ทางต่างประเทศเขาก็เอาไปทำ อาหารกินเขาก็ชอบ นะครับ เอาให้ดูใกล้ๆ อันตัวนี้มันปีกตกมันพอดีตอนเด็กผมก็ไม่ได้จัดทรงให้มันถ้าเรารีบจัดทรงให้มันก็ พอรักษาได้นะฮะไอ้ปีกตกเนี่ยเอาไอ้ผ้า เทปกาวแปะปีกมันไว้เดี๋ยวมันก็หาย แต่ตัวนี้แก้ไม่ได้แหละ ดูนะฮะ ยานไปเลย ไข่ใบใหญ่นะ โอ้วันนี้ผมเสียดายผม ส่งไปให้ลูกค้าแล้ว เลยไม่ได้เอามาให้โชว์เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าก็ จะมาถ่ายให้ ชมตอนเช้านะครับ ดู มันก็คง เมื่อยท้องมันแหละ ถูถึงพื้นเลยนะเห็นไหมนะครับ ดูนะฮะ มา เป็ดรูแอง มีกลุ่มอยู่ครับอยู่ Facebook ก็มี คนที่ชอบเป็ดรูแองกันนะครับ คนก็ชอบสัตว์แปลกๆก็ไปฟักต่อ ตอนนี้ไข่ก็เขาขายกันอยู่ที่ฟองละ200 บาทนะครับ ในส่วนของเป็ดตัวนี้ โอเคอย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ กับช่องเลี้ยงเป็ดวิถีเกษตรช่วงนี้ผมก็จะอัพคลิปลงไปเรื่อยๆอาจจะ ไม่ได้เกี่ยวกับเป็ดด้วยนะครับก็ทำไปหลายๆอย่าง ให้ท่านผู้ชมที่ติดตามได้รับชมกันดูนะครับ